ครับผมก็นักเล่นหวยเนาะ
โอ้ย
ครับก็แล้วก็บ่ได้ลงทุนหลายดอกสูงสุดก็บ่เกินงวดละสามหมื่นผมซื้อนะครับ
คนน่ะ บ่ธรรมดาท่าน
สูงสุดก็ประมาณสามหมื่น
สามหมื่นแต่เราก็ถูกเด้
ก็ได้เงินหวยมานี่ก็มันสองสามล้านแล้ววะ
โอ
นาน
ครับ
้ย
แต่หวยใต้ดินนะ
ฟาโ
ครับ
เอาผมก็ถือมาตลอดถือมาบางปีผมก็ถือลังเที่ยวผมถืองวดยี่สิบสี่งวดซ้อนอันนั้นเรียกฝัน
ท
คำนวณบัด
ครับก็เลยมาคิดเอาว่าเลขเนี่ยถ้าออกถ้าถ้าเขาได้มาปั๊บเขาก็วิเคราะห์เบิ่ง
คือเอา จ้ะ
ว่ามันน่าสิมาตัวนี้ล่ะจังซี่นะ ผมก็คิดว่ามันน่าสิมาตัวนี้เพราะว่า ห้าสองห้าสองศูนย์เนี่ยมันน่าจะถอยออกมาถ้าบ่ออกสองศูนย์ก็ออกมาเป็นห้าศูนย์จังซี่นะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ศูนย์
งวดที่ผ่านมาถูกหาหมื่น
ครับ
ก้อนไปหันได้พ่อ
ก็ช่วงนี้ถือเลขไม่ค่อยดีดอกอ่าสามงวดเขาจะได้แสนบาท
สามงวดได้แสนบาทถือว่าบ่ดี
โอ้สามงวดแสน
ครับ
นะครับ
มันมันช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดอกแต่ตอนก่อนมากก็ถืองวดละแสนเจ็ดแสนแปดสองแสนกว่าถืออยู่
อ
คืรับ
ม
ถือมาตลอดนั่นแหละ
ครับ
จ้ะ
ที่ได้มาฝันฝันบอก
อ่าบางที่นี่มันเป็นเลขธูปผมก็มี
อืม
เลขจุดธูปผมก็จุดธูปคือกัน ครับผมก็จุดธูปผมก็สร้างธูปมาจุดคือกัน
ครับ
โอ้แสดงว่า
ครับผมก็จุดงวดบางแล้วผมก็จุดได้เก้าสี่แปด จุดมือสิออกของผมเนี่ยมันต้องจุดมือสิออก
โอ้
พิตาซีสันตะสัน
ครับ เก้าสี่แปดผมซื้อสามหกประตู
ครับ
เรียกพระอาจารย์เนี่ยอ่าต้นแรกเขาบริซื้อเขาไก่มัน
จ้า
เจ็ดแปดเก้าเป็นบ่
ครับ
นั่นล่ะเขาไก่เขาไปตัวร่วมยอดตัวที่สุดท้าย มันก็เลยบ่ได้ตรงนั้นเขาเขาไก่มัน
ยอดแรกอ่ะสวยเห็นว่าผมว่าผมบอกว่ายอดแรกอ่ะ
เออเขาเขาไก่มันแม่นบ่ที่เขาคุยกันอยู่เนาะผมก็ไก่ผมก็ไปซื้องวดผมก็ไปซื้อยอดยอดสุดท้าย
คุณพ่ออยู่บ้านใดจ้ะ
ตัวเป็นหาเก้าผมก็อยู่บ้านกับกับบ้านนี่แหละ
โอ้จ้ะ
ครับผมก็นักเล่นหวยเนาะ
โอ้ย
ครับแต่แล้วก็ไม่ได้ลงทุนหลายดอกสูงสุดก็บ่เกินงวดละสามหมื่นผมซื้อนะครับ
อืม จ้ะ
บ่ธรรมดาท่าน
สูงสุดก็ประมาณสามหมื่น
สามหมื่นแต่เราก็ถูกเด้
ก็ได้เงินหวยมานี่ก็มันสองสามล้านแล้ววะ
โอ
นาน
ครับ
้ย
แต่หวยใต้ดินนะ
ฟาโ
ครับ
เอาผมก็ถือมาตลอดถือมาบางปีผมก็ถือลังเที่ยวผมถืองวดยี่สิบสี่งวดซ้อนอันนั้นเรียกฝัน
ท
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมเดี๋ยวนี้สองปีเรายังบ่ฝันในเพียอยู่
อืม
สองปี
จ้ะ
บ่ได้ฝันเลยมันมันบ่ฝัน
บ่ฝันเลยเป็นคำนวณบัดนี้
ครับก็เลยมาคิดเอาว่าเลขเนี่ยถ้าออกถ้าถ้าเขาได้มาปั๊บเขาก็วิเคราะห์เบิ่ง
คือเอา จ้ะ
ว่ามันน่าสิมาตัวนี้ล่ะจังซี่นะ ผมก็คิดว่ามันน่าสิมาตัวนี้เพราะว่า ห้าสองห้าสองศูนย์เนี่ยมันน่าจะถอยออกมาถ้าบ่ออกสองศูนย์ก็ออกมาเป็นห้าศูนย์จังซี่นะ
ครับ
จ้ะ
เพราะว่ามันน่าจะเอาซับขาหลอดจากหกศูนย์กลับมาใหม่
ครับ
อืม
มาเริ่มใหม่
ขอเบอร์เลขแม่จ้า
ครับ
อ่า
หยิบไปฝากน้องน้ำ
ห้าสองศูนย์ตัวพ่อมักนะครับห้าสองศูนย์นะครับอาจจะสองศูนย์อาจจะพลิกไปเป็น
ครับ
แต่ว่าปู
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ให้สองศูนย์ห้าพ่อเขียนหาสองศูนย์เนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่ามักตัวนั้น
ครับ
ส่วนปูเพิ่นเขียนให้ก็คือสองศูนย์ห้าเด้พ่อ
ผมมักเขียนกลับแบบนี้แหละแต่ย่ามซื้อมันก็ซื้อได้เต็มคือเก่า
จ้า
ครับ
กระหมุนคือเก่า
หมุนคือเก่า
ค่ะ
สมุนวงล้ออันล่ะ
จ้า
อันคืออย่างนั้นนี่แหละคือเขียนกัน เพิ่นเขียนหนึ่งห้าเจ็ดผมมันว่าจำได้ครับผมมานั่งเขียนเป็นหนึ่งเจ็ดห้า
อืม
ผมหนึ่งเจ็ดห้า
แต่บาทไปซื้อกับหมุนหกประตูคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
หมุนคือเก่าครับหมุนคือเก่า ครับ
โอ้บ่ธรรมดาคุณพ่อดวงเฮง
หมุน หมุนคือเก่า
ดวงเฮงถูกถูกหวยหมดปี
ครับ ก็ได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังแม่นเบิด
อืม
เฮ็ดบ้านซื้องัว
แสดงว่าคุณพ่อนี่ แสดงว่ามีจิตสัมผัสได้เนาะคือคำนวณวิเคราะห์ออกมาแล้วสัมผัสได้ว่ามัน
ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่
นั่น เพราะ
ครับหกสิบ
อืม
ว่าอย่างตีแล้วว่าเราจุดธูปกับแม่นเด้
เปอร์เซ็นต์ ครับ
จุดธูปกับมัน
แม่น
จุดอยู่เฮียนหรือมาจุดอยู่ใส่ไปจุดอยู่ใส่พ่อ
ผมจุดอยู่บ้านเลยครับ
จุดอยู่บ้านเลย
อืม
ครับจุดอยู่บ้านเลย
ส่วนมากพ่อจะจุดวันพระใดพระแปดหรือ
โอ้
ผมมักที่จริงแล้วผมบ่ได้เกี่ยวกับวันพระ
พระสิบห้า ครับ
อืม
ผมจะจุดเมื่อเลขออก คือยังเมื่อเช้าเนี่ยผมจะจุดเนี่ยบ่เกินเก้าโมง
อืม
โอ
ค้รับ
เก้าโมงเก้าโมงก็กลัวผมจะจุดธูป
จุดขอจากเจ้าที่พุ่มเจ้าบ้านเจ้าที่เลย
ครับ เจ้าที่ผม
อืม ค่ะ
กับลูกค้าเทวดาทั้งเบิดนี่แหละ
จ้า
พ่อบ้านพ่อเมืองอย่างเจ้าที่เจ้าทางคือกันเบิดนั่นล่ะ
ครับ
อืม
กะกาวสักเคเปาสักเคเทวดามาซุ่มนุ่มกะขอ
ครับ
ทั้งภูมิบ้านทั้งลูกค้าเทวดาทั้งอย่างทุกอย่าง
ครับ
จ้า
ครับขอเพิ่นให้เฮานี่ คือผมจะจับธูปมาเดียวละ ห้าดอก
ครับ
แล้วผมจะวานลงไปเลย
อืม
หลังจากวานปั๊บอธิษฐานแล้วผมจะกั้นใจหยิบเลยหยิบแต่ว่าผมจะบ่ได้เบิ่งธูปหยิบติดดอกใดออกดอกนั้น
อืม
เอามาจุดเบิ้งเลข
ครับเอามาจุดเบิ่งเลย
ครับ
คือเขาจะบ่ได้เบิ่งธูป เขาจะกั้นใจปั๊บ หันหน้าหนีจากธูปเลย หยิบลงไปถ้าติดนี่ถ้าติดดอกใดคือเอาดอกนั้น
ครับ
ผมจะดังสั้น ผมมีเสียงธูปเท่าละห้าดอก
อืม โอ้บาทนี้ เฮาสิได้ติดตามคุณพ่อที่บาทนี่
ผมเดี๋ยวธูปอยู่ดอกหนึ่งเนี่ยสุดท้ายเนี่ยที่จุด
จ้ะ
งวดที่มาเนี่ย
สิจุดเมื่อใดพ่อสิมาหาสิมาเล่น
ก็เมื่อเลขสิออกแล้วครับ
เมื่อเลขออกเลย
เมื่อเลข
วัน
โอ้
ออก
ที่หนึ่ง
ยากเลยเฮา
วันที่หนึ่ง
ครับ ครับ
วันวันที่หนึ่งตอนเช้าๆบ่ครับ
โทรเอา
บ่บ่เกินสามโมงผมจุด
ครับ
ค่ะ
ครับ
จุดออกจุดได้แล้วก็ใส่เลยแม่นบ่ครับ
จุดจุดได้ก็ซื้อเลย
ค่ะ
ครับ
ครับ ประกอบกับเลขที่นี่พร้อมกับเลขที่เขาได้มา
มันสิเข้ากันบ่
ถ้าเขาเขายิ่งซื้อหลาย
อืม
ครับ
ถ้าว่าเขาเขาก็แบ่งรับแบ่งสู่ซื้อกันคือกัน
จ้า
กันกับของเพิ่นก็คือกัน
ครับ
เขาก็ซื้อกัน ถ้าเขาเนี่ยก็คือผมเคยจุดได้เลขสามตัวเลย
ครับ
งวดมันออกศูนย์หนึ่งสองนี่ออกมาศูนย์หนึ่งสองเป๊ะเลย
โอ
ต้รงๆเลย
ยได้หลายซ้ำงวดนั่น
ครับตรงๆได้ทั้งศูนย์สองสองศูนย์ได้ทั้งศูนย์หนึ่งสองได้ทั้งสามตัวได้ทั้งตัวโตโตเต็ง
ครับ
สามตัวได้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 พร้อมกัน
เอา เอาหมอลำจังหน่อยกัน
ครับผมอ้าวยังไงขอบคุณอะไร
อ่ะ จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อ
ครับครับครับ
เอาเบอร์โทรมา
ดวงเฮง อีพ่อขอเบอร์โทรแน่ หาอยากหาบ่ได้มาโทรถาม
ครับผม
คุณพ่อหยังจ้า
อ่า ของผมเอาจดจดเบอร์โทรก่อน
จดเบอร์โทรก่อนเนาะ
ครับ
เบอร์ใดพ่อ
ศูนย์เก้าเก้า หกเจ็ดศูนย์
ยาวคุณแม่ยา
โอ้หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์
ว
หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ หกแปดสามสอง
นี่นะ
ท่าน
พ่อ
ท่าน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 เขียนท่านจะพิมพ์เขาไว้นะบอกเงินที่เอาไว้ในสมุด
สิสิพิมพ์อยู่จ้าซื้อว่าพ่อหยังค่ะ
พ่อเทียนครับ
พ่อเทือง
พ่อเทียนครับเทียน
พ่อเทียม
เทียนครับเทียน
เทียน
ครับ ท่านก็พิมพ์เข้าไปเปลี่ยนถ้าพิมพ์ก็คือพิมพ์เขาประธานเทียนชัย
ประธานโอ้เราเป็นประธานตัวนี้
ประธานเทียนชัยครับ
ประธานนั่นอบตบ่พ่อ
ครับสมัยก่อนนั่นล่ะผม
สมัย
อ๋อ
ผมเลิกแล้ว
ก่อนล่ะติ อืม
ประธาน
ประธานอยู่ตำบลสังแปน
ประธานหยังก็พ่อ
ประธานเทียนชัยครับ
ประธานเพื่อนเทียนชัย
ประธานเทียนใช่
ครับ
โอ้ยพ่อพอธรรมดาตัวนี้เราอดีตประธานตัวนี้
ครับ
ประธานสภา
เจ็ดแปดปีเองแล้วครับเรื่องนี้
ประธานอบต
ครับ
ประธานสภา
ครับประธานสภา
พอได้เฮาพอเฮาได้ตัวใดบัดนี้แม่เฮา
ยังแม่ อีพ่อบ่
<laughs> ได้มาถามกันเนี่ยว่าผู้เฮ็ดได้มาถามล่ะ
อ๋อ เราบ่รู้เด้เพราะว่าเพิ่นมา
ว่า
อันนี้อันนี้คือของ ยานั่งยาไอนี่ยาไอเพิ่นเขียนให้
ของยาย
หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดแม่กับแปดห้า
นี่บ่
จากแล้วว่าล่างแปดห้า บาทนี้
บนหาเก็ต
เอาอีแม่สิเพิ่มเติมให้ที่บาทนี่
ตัวตัวนี้อย่าลืมเด้อแปดห้านี่ก็ถ้าล่างแค่นะอย่าลืม
จ้า
อย่าลืมตัว
โอ้อย่าลืม
อย่าลืมตัวใดแม่
ถ้ามีศูนย์นะ
จ้า แปดศูนย์นี่
อืม มีแปดสองกับแปดศูนย์เท่านี้มาได้
โอ้สิมาได้แปดสองกับแปดศูนย์
อืมจังสั้นบ่แม่ คุณแม่มาย้ำให้แล้วพี่น้องครับเมื่อกี้นี้นะครับ
ค่ะ
อืม
คุณแม่มาย้ำมาเพิ่มเติมให้
คุณแม่ย่านางไอ
แปดสองกับแปดศูนย์นี่เนาะละวาเนาะ
ครับ
แปดสอง
แปดศูนย์แปดสอง
อืม
เอาแปด
ตัวนี้เป็นแนวทางแล้ว
แปดสองไว้ทางนี้
ครับแปดศูนย์มัน
แปดศูนย์ไว้ทางนี้ค่ะพี่น้องเนี่ย
ครับ
นี่ เรามาเพิ่ม
เรามาย้ำเมื่อกี้นี่แม่นบ่จับนิ่งๆจับนิ่งๆ
แม่นเรา
อย่าลืมอย่าลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปล่ำบางหันเด้
ครับอย่าลืมมันว่าแปดหานี่อย่าลืมเด็ดขาดพร้อม
จ้า
อืม
แปดหาอย่าลืม
แปดห้าอย่าลืมเด็ดขาดเด้อพี่น้องครับ ย่านางไอ่มาย้ำอีกนะ